ที่กับแกไม่ให้วะที่ว่ากับลูกเคยชุดที่รักแล้วให้ ชาติบ้านชาติเลยไม่อยากพบพ่อตา
ถ้าพี่อยากพบพ่อ ก็บีบหัวใจเบาๆ แล้วพ่อจะมาพบพี่ ก็ได้อยากพบพ่อตาอยากพบพ่อตาในอนาคต ก็จะบีบหัวใจนะก็จะบีบเบาๆนะ
บีบไปแรงกับบีบไปแรง
อ๋ออันปวดใจพอตาเพื่อพอตาเพื่อนไม่ใช่พอเอง
ไม่บีบไปแรงกับบีบบีบบีบไปนัด ไอ้ถ้าบีบนัดเดี๋ยวเก็บมาเบนเนี่ยเอาจ้ะ เออ วันก้อนจริงแล้วแม่พอเรานี่ดนกับแม่ รบกันแม่สู้ไม่ได้แกไม่เคยสู้เนี่ย พอเมาแป้ง เปลียตึงเปลียตึง
ไอ้ไอ้พอเขาเลี้ยงแม่แบบ บุฟเฟ่ อ่ะกินโดนลำแข็งลำก้า
ถ้าบอกไปพกเด้งเขาถ้าเมื่อว่ามาเล่นพกเด้งงานนี้ลบไปตึงกัน เรียกงานก้านจาเลยเปลียตึงเปลียตึง ตันทีบทีบตันต้อย ต้อย เชื่อตะติงแล้วกูจัด มันก้อนจริงเร็ว ไม่ล่วงย้ายนู่มาโบโบก็ไว้ กระชิบไว้ไม่รวยเลยพอว่าคืนนั้นพอเมาเดียนมาอย่างดี มามาตึงตบข้าวเปลียข้าวเปลียข้าวของเพนี่เจ้าเท้าเพหมดอีไปกินแล้วเลยตังก็ตังดีนี่ แม่ก็บีบ หน้าเกี้ยวเลยมึงเชื่อมา
บีบตรงไหน
บีบเล็ดก้อยเจงยู่เลยเพราะฉะนั้นต้องบีบให้แรงๆ
เธอบีบย้ำนางกำหัวใจอยาก เธอบีบย้ำนางกำหัวใจอยากอยากเจอผักปอตาที่ป่าใหญ่ นางบีบย้ำหัวใจ อสุรไกร แล้วจะปลาใสถึงเจ้าของหัตยา เงยหัตยา มาครองรักกับนางน้อยร้อยฟ้า มาครองรักกับนางน้อยร้อยกว่า ให้เจ็บดวงหัตยาเกินไป
โอ้ย โอ้ยวันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันเจ็บหัวใจจริงๆ โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยฮะ โอ้ยเจ็บเหลือเกิน
หมอไหมคะ
ไม่ต้องการหมอ โอ้ยเจ็บเหลือเกิน ทำไมเป็นอย่างนี้กูทำไมกูเจ็บหัวใจจริงๆ โอ้ย แม่นางธรณีทำไมทำกับหัวใจข้าอย่างนี้โอ้ย โอ้ย
ฮะ เด็กปี้ล้างปฏิปตปีดอกเหรอชิบหายแล้ว
โอ้ย ตะโกนกองร้องเรียกมาแจ้วแจ้ว ตะโกนกองร้องเรียกมาแจ้วแจ้วว่าผมจะตายแล้วแม่เนียอยู่ที่ไหน ให้เจ็บดวงหัตยาเกินไป แล้วจะแปลไส้ถึงพระพัวในที่ป่าพนาลี งอที่ป่าพนาลี เธอบีบย้ำเธอกำว่าใจอยาก เธอบีบย้ำนังกำหัวใจอยากอยากเจอผักปอตาที่ป่าใหญ่ นั่งบีบย้ำกำหัวใจอสุรไกร แต่เจ้าเทวีร้องห้ามปรามพี่ชาย ช่วยเบาๆเดียวพอตายมาไม่ถึง เบาๆหน่อยค่ะพี่ นี่เบาแล้ว เบาๆหน่อยครับ
พี่เบาแล้ว
บีบไปนัดกับบีบไปนัด บีบเหมือนพอผมบีบแม่จะบีบเล็ดอยู่เลย
โอ้แล้วอันพอหัวใจพอตาเพื่อนนะ
งี้งักงี้งักเอียง ผม ดิงักมึงงึงอีไองึงองอามอี มีอามอย่างว่าเอ้ย งึงองอามอี
อย่านับพอแล้วพอแล้ว โอ้ย แม่นางธรณีโอ้ยใครบีบหัวใจข้า แม่นางธรณีโอ้ย โอ้ยทำไมมันเจ็บอย่างนี้ โอ้ย
เชียงเชียงเชียงมาแล้วเชียงมาแล้วบอกแล้วว่าบีไปนัดนี่ย้ำไม่นัดนี่อย่ามาแม่เลยโอ้จ้ะ
แล้วหัวใจพอตาเพื่อนไม่ใช่หัวใจพอตาเอง
บีบบีบเลยกับบีบเลยบีบ บีบปั๊ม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 อีบีบไม่ต้อง ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย มันเจ็บเหลือเกิน โอ้ยฮะ อีผัน
ค่ะเด็ดพ่อ
แกใช่ไหมที่เอาหัวใจของข้าจากแม่นางธรณี
ค่ะเด็ดพ่อ ลูกต้องการให้พ่อกับพี่รามดีกันความรักของเราจะได้ราบรื่น
ครับเด็ดพ่อ เอ่อผมก็อยากจะเจอพ่อ แล้วก็นี่หัวใจของพ่อนะครับ รับไปสิครับ แล้วก็อยากจะกราบเท้าพ่อด้วยนะพ่อนะ ฮะ รามวงเหรอครับผม นี่หัวใจพ่อเหรอ ฮะ มีด้วยเหรอในโลกนี้ ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษอย่างนี้ ฮะ เมื่อวันก่อน
เมื่อวันก่อน พ่อได้ไปยังเมืองนครเวียงสวรรค์ แล้วพ่อกดสะดมให้คนหลับไปทั้งเมือง พ่อ ปลอมตัวเป็นพระราชาพ่อของเธอ แล้วก็อยู่กับแม่ของเธอตลอดสิบห้าวัน ฮะ แล้วนี่หัวใจพ่อเธอเอามาให้พ่อ ทำไมเป็นสุภาพบุรุษเช่นนี้ ฮะ แต่พ่อนี่สิมันเลว พ่อเลวยังไง ก็บอกแล้วว่าเมื่อวันก่อนเนี่ย พ่อ กดสะดมให้คนหลับไปทั้งเมือง พ่อปลอมเป็นพระราชา อยู่กับแม่ของเธอ ในห้องตลอด โอ้พาพ่อรู้ว่าลูกเขยของพ่อเป็นคนมีธรรมะและก็มีน้ำใจอย่างนี้ พ่อคงไม่ทำชั่วหรอก พ่อเป็นสุภาพบุรุษเพียงพอ สุภาพบุรุษ ยักษ์สุภาพบุรุษ
ถูกต้องยักษ์สุภาพบุรุษ ยักษ์สุภาพบุรุษเป็นยังไงเท่ง
หมายถึงว่ายักษ์แล้ว เวลานายมือกินต้องจ่าย
อันยักษ์สุภาพบุรุษ
เออ
อ่ององอายยักษ์หัวปุงก อันไงเงยยิ่งยักษ์อ่องเหลืองเหวอ่องอายอ่องอาย ห้าฮิปอันอายสี่ฮิปอันอาย หกฮิปกันอ่องอายเนี่ยยักษ์อ่องเผือเงว
พ่อมันเลวอ่ะลูก พ่อเสียใจจริงๆ กับความชั่วที่พ่อได้ทำไปกับพ่อเธอแม่เธอ มันไม่มีอะไรที่จะชดเชยได้ สุภาษิตบทหนึ่งได้กล่าวไว้แล้วว่าลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้วะอยากนี่อยู่แหล่บานนั่งชีนเมื่อน
ไม่แน่ไม่แน่
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไถ่โทษ พ่อยอมตายพ่อจะบีบหัวใจของพ่อให้เหลกเหลวตอนนี้เลยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮะ พ่อ พ่อ พ่อจากลูกไปโดยไม่มีวันกลับมาแล้ว พ่อ พ่อค่ะพ่อ พ่อจากลูกไปโดยไม่มีวันกลับมาแล้ว พ่อค่ะ
พ่อคะพ่อ พ่อจากลูกไปโดยไม่มีวันกลับมาแล้ว ทิ้งให้ลูกต้องอยู่เดียวดาย จะมีใครที่ไหนเล่า ที่ให้ความอบอุ่นกับลูกได้
พอได้กดสะดม ให้คนหลับไปทั้งเมือง แล้วพ่อก็ปลอมแปลงตัวเป็นพระราชา แล้วก็อยู่กินกับแม่ของเธอ ตลอดทั้งสิบห้าวัน พ่อมันเลวมากแต่พ่อรู้ว่าเธอเป็นคนมีธรรมะพ่อจะไม่ทำชั่วเลย
แม่ แม่เป็นสตรีสองผัวเสียแล้วเหรอแม่ แม่ครับ แม่เป็นสตรีสองผัวเสียแล้วโอ้ย แม่ แม่เป็นสตรีสองผัวเสียแล้วโอ้ย โอ้แม่ แม่ครับ เด็ดพ่อ เด็ดพ่อจากลูกไปแล้ว
โอ้เสด็จแม่ โอ้เด็ดแม่ นี่เด็ดแม่มีสองผัว แม่เป็นพระราชินีและมีสองผัว ผัวหนึ่งเป็นมนุษย์ อีกผัวหนึ่งเป็นยักษ์ แม่ แม่สตรีสองผัว
ชิบหายเลยเจ๋ง น้องพ้องร้องเพราะพ่อแกตาย น้องรามร้องเพราะว่าแม่แกมีสองผัว
ไอ้นั่นรองไอ้ปอแกน้องป้องอ่าน้องฟันตาย ปอทำเนาไอ้เนื้อแต่กันรองไอ้เรื่องแม่ช่องพัวนี้ ถ้าเป็นกูรองกันตายโอ้ง